안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง blackpink กันอีกครั้งนะครับในตอนนี้นั้นข่าวคราวของ blackpink จะต้องบอกว่ามีมาให้พูดถึงได้ทุกวันแล้วก็ทุกๆนาทีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการ comeback ครั้งใหม่ของ blackpink ใน BORN PINK แล้วก็เพลงล่าสุดที่จะปล่อยออกมาก่อนนะครับใน Pre-release Single ที่มีชื่อว่า PINK VENOM นะครับพิษรักสีชมพูนี้ ในตอนนี้เนี่ยก็มีการปล่อยคอนเทนต์ต่างๆออกมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์ photo แล้วก็คอนเซปต์ทีเซอร์นะครับที่ตอนนี้ก็ปล่อยออกมาครบแล้วทั้ง สอง แบบ สอง เวอร์ชันด้วยกัน เซตแรกนะครับก็จะเป็นชุดสีชมพูที่สาวๆนั้นอยู่ในกล่องหรือว่าอยู่ในตู้กระจกนะครับที่มีกระจกเนี่ยร้าวเหมือนกับใยแมงมุม และก็ดูเหมือนว่าสาวๆนั้นจะเป็นเหมือนแมงมุมหรือว่าแมลงนะครับที่หลายๆคนเนี่ยคาดเดากันว่าถูกจับไว้ในกล่องพลาสติกที่มีความคล้ายกันกับกล่องใส่แมลงนั่นเอง และก็อีกหนึ่งเซตนะครับเซตที่สองที่เป็น Black Version สาวๆเนี่ยก็จะใส่ชุดสีดำคลุมโทนนะครับมีความเป็นนักล่าอสูรผสมก้ำกึ่งกันไปไปมาๆแต่ว่าเป็นลุคที่แปลกไปจากลุคแรกเนี่ยพอสมควรเลยทีเดียว มีความขัดแย้งมีความ contrast กันอย่างชัดเจนนะครับคอนเซปต์ที่สองนี้สาวๆก็จะอยู่ในป่าลึกที่มีความมืดมิดมีแต่ความมืดคลืบคลานเข้ามานะแล้วก็เหมือนจะมีคมเขี้ยวหรือว่าขาของแมงมุมหรือว่าโครงกระดูกเนี่ยอยู่ในบริเวณที่สาวๆนั้นอยู่ด้วย และก็มีเมือกนะครับที่ดูเหมือนจะเป็นน้ำลายหรือว่าอะไรสักอย่างหรือจะเป็นพิษเป็นเวนอมของแมงมุมยักษ์นะครับที่มีการบอกใบ้กันมาจากโรเซ่ในตอนนี้เองเนี่ยทั้งสองคอนเซปต์นั้นก็ถูกเปิดเผยออกมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปเดี่ยวแล้วก็ทีเซอร์คอนเซปต์เดี่ยวของแต่ละคนนะครับในคืนนี้สี่ทุ่มเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีอะไรปล่อยออกมาหรือเปล่านะครับจากทาง Blackpink แล้วก็ วาย จี ทุกคนคิดว่าสี่ทุ่มคืนนี้นั้นจะมีอะไรปล่อยออกมาไหมและถ้าหากว่ามีอะไรปล่อยออกมานั้นจะเป็นอะไรกันนะครับเพราะว่าคอนเซปต์ทีเซอร์ทั้งสองแบบเนี่ยก็ปล่อยออกมาแล้วทั้งรายบุคคลนะครับหรือว่าคืนนี้สี่ทุ่มจะเป็นทีเซอร์คอนเซปต์แบบกลุ่มจะเป็นคอนเซปต์แรกหรือว่าคอนเซปต์ที่สองแบบกลุ่มเนี่ยก็ต้องมารอดูกันหรือว่านะครับจะเป็นคอนเซปต์เซตใหม่เพราะว่าอัลบั้มแบบ box version ของสาวๆ Blackpink ใน BORN PINK ครั้งนี้นะครับมีด้วยกันเนี่ยสามเวอร์ชันด้วยกันนั่นก็คือ Black Version Pink Version แล้วก็ Grey Version นะครับซึ่งถ้าหากว่าคอนเซปต์ทั้งสองเซตที่ปล่อยออกมานั้นเซตแรกที่เป็นสีชมพูแล้วก็เซตที่สองที่เป็นสีดำเนี่ยจัดอยู่ใน photobook ของอัลบั้มเวอร์ชัน Pink แล้วก็เซตที่สองที่เป็นสีดำจัดอยู่ในอัลบั้มเวอร์ชัน Black นะครับดังนั้นเนี่ยยังมีอีกหนึ่งอัลบั้มที่ก็คือ Grey Version หรือว่าเวอร์ชันสีเทานะครับที่ยังไม่มีคอนเซปต์ photo หรือว่าคอนเซปต์ทีเซอร์อะไรปล่อยออกมาเลย คืนนี้สี่ทุ่มอาจจะเป็นคิวของ Grey Version หรือเปล่าที่สาวๆนั้นจะมาในลุคใหม่คอนเซปต์ใหม่ที่แตกต่างไปจากสองคอนเซปต์แรกแบบสิ้นเชิงเหมือนกันก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็มารอดูกันอีกทีนะครับใครคิดว่าสี่ทุ่มนี้จะมีอะไรปล่อยออกมาก็มาเมาส์มอยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายเลยมาชวนทุกคนเมาแล้วก็เขาดาวรอสี่ทุ่มกันเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ ห่างหายกันไปได้สักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่า BLACKPINK นั้นก็ปล่อยคอนเซปต์ออกมาอีกต่างๆ มากมาย แฟนๆเนี่ยไม่ต้องรอแล้วก็ไม่ต้องคาดเดากันแล้วว่าจะมาอีกทีเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าในทุกๆวันเนี่ยเราจะได้เห็นกันอย่างแน่นอน หรือว่าคืนนี้อาจจะเป็นชื่อเพลงหรือว่า tracklist ที่จะอยู่ในอัลบั้มหรือว่าจะเป็นตัว schedule comeback สำหรับเดือนนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูกันอีกทีแต่ที่แน่ๆนะครับมาเมาส์มอยกันนะครับทุกคนแล้วก็มารอสี่ทุ่มไปด้วยกันนะครับเหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่นาทีก็จะถึงสี่ทุ่มแล้วคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในสี่ทุ่ม มีอะไรปล่อยออกมาเราจะรีบมาอัปเดตทุกคนอย่างเร็วแล้วก็ด้วยความไวแสงอย่างแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วครับ กลับมาเจอกันใหม่สี่ทุ่มนะครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง